สวัสดีค่ะ ลูอิสสตอรี่จ้า ลูอิสสตอรี่พามาชมสวนนะคะ สวนผัก สวนผักบ้านญาติกันนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าพาดูดอกไม้จ้ะ ดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรเอ่ย ใครเห็นก็คงรู้เนาะ สวยมากจ้ะพี่น้องจ้า สวยมากเลย อันนี้ดอกกระเทียม กินได้ อันนี้กินได้เด้พี่น้อง มันเป็นเขี้ยเนาะ เป็นเถาวัลย์ มันเป็นเถาวัลย์ สวย อันนี้ดอกอะไรล่ะ ลืมแล้ว จะพูดแล้วก็พูดไม่ออก ใกล้ถนนเลยพี่น้อง งามงามดอกโป๊ยเซียนเพิ่น อันนี้อย่างนะ มันสิออกปากมันบ่ออกพี่น้อง อันนี้กระเทียม เอาไปกินกับลาบไป ดอกกระเทียม ดอกอีหยังนะ เฮาลืมชื่อมันน่ะนี่นาง นี่ต้นอันนี้ เออ ชวนชม ดอกชวนชม ว่าสิออกแล้วมันบ่ออก มันคาปากกูนี่ ชวนชม งาม เสียงเด็กน้อยนำพี่น้อง อันนี้ว่านจ้ะ ว่าน ว่าน โอ้ อันนี้เทิงอิหยังขึ้นเต็มไปหมดเลยพี่น้อง คักหลายเนาะ ผู้อันนั้นก็ได้ ไอ้ดา ผักอัน ผักขาบ่ อันนี้บ่ดา ผู้ดิน ผู้ดิน เดี๋ยวพาไปเบิ่งมะเขือพี่น้อง บัดนี้ผู้นั้น คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> หมากถั่วพี่น้อง กำลังงามเลยนี่ เพิ่นปลูกทุกอย่างอะนะ เป็นข้างในเพิ่นก็สิเป็นสวนยางพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิเป็นหมากนาว เพิ่นเก็บหมากมันเบิดล่ะ จริงๆหมากมันดกดกมาก งวดก่อนนี่หมากดกมากเลย ต้นหมากนาว อ๋อ หมากพริก หมากพริกก็กำลังดก กำลังเป็นหมากพี่น้อง ไอ้ดารดน้ำผักบ่บางหันนี่ พุ่นน่ะ มะเขือเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตาออนซอนคักพุ่นน่ะ กำลังลูกน้อยๆ กำลังจอ ลูกแดงก็มี ลูกสุกแล้วก็มีพี่น้อง มะเขือเปราะ คิดพ้ออยู่บ้านเฮามันแพงหลายเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ย กินได้บ่นี่ กินได้บ่มะเขือนี่ ดา อันลูอิสสตอรี่กินได้บ่มะเขือนี่ เก็บกินได้บ่นี่มะเขือนี่ จักลูกหนึ่งนี่นะ บ่ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งให้เพิ่นมาเห็นนี่ล่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ ดกดกพี่น้องจ๋าเอ้ย หวานแท้วะ ของมัก มะเขือยังคือหวาน แต่บ่ต้องไปใส่ส้มตำหรอก ไปกินเล่น มะเขือนี่ซื้อไปกินเล่นพี่น้อง บ่ค่อยได้ใส่ส้มตำเด้นี่ มันหวาน พุ้นลูกใหญ่ พันธุ์ใหญ่มันพุ้น พันธุ์ใหญ่พี่น้อง ปัดทิโถ พันธุ์ใหญ่เพิ่นกะดกดกพุ้นน่ะ มันเขียว มันบ่ได้สุกพี่น้อง อร่อยมาก อีหลาน้อยมักกินนี่ <coughs> อันนี้ดกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันทันได้ลูกใหญ่ มันยังน้อยๆอยู่ ยังเป็นน้อยๆอยู่ พุ้นน่ะ บักพริกเพิ่น บักพริกขี้หนูสวน บักพริกพันธุ์น้อยเนาะ พริกพันธุ์น้อยเพิ่น มะเขือคืนกะดกคือกันเลย มะเขือคืนเนี่ย เขือคืนนี่ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บได้ หน่วยอ่อนมัน มันหน่วยอ่อนน่ะ มะเขือคืนน่ะ อุ้ย กล้วยกะดกบาดนี่ กล้วยกะดกขนาดพุ้นน่ะ <coughs> มาหาน้อง มาหาน้อง เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ข้างมะเขือเพิ่นเนาะ พาเลาะเด้อ พาพี่น้องเลาะสวนเด้อบาดนี้เด้อ มาพาพี่น้องเลาะสวน สวนอันนี้จะเป็นกล้วยนะ กับยางนั่นแหละเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็สิแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไป อันใดอันใดก็ข่าจั่งซี้นะ เป็นกล้วยไป ตรงนั้นสิเป็นมะเขือคือกันจั่งซี้นะ เป็นสัดเป็นส่วนเพิ่น บ้านสวนเนาะ บ้านเขาก็แบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ปลูกกินปลูกขายด้วยไปอย่างนี้นะ กินไม่หมดเราก็ขาย เพิ่นพากันบ่นอนเล่นเปเพิ่น เวลาฮ้อนๆ สวนยางเพิ่น สวนยางพาราเพิ่น กรีดอยู่กับบ้านก็สำบายแหละ มีครบทุกอย่างในสวนในบ้านเลย ต้นวาสนาต้นนี้ยังแน่ก็จำชื่อบ่ได้แล้วพี่น้องจ้า ปลูกได้เบิด พุ้น อันนี้ก็กำลังขึ้นคือกัน ยางก็กรีดได้แล้ว ป๊าด กล้วยแม่มีแต่เครือคักๆ เลยว่ากล้วยหอม พี่น้อง พาพี่น้องเข้าสวนในวันนี้ มื้อนี้แม่ ต้นบักมังกร มังกรนี่ลูกมันเบิดละตัวนี้ มังกรลูกบดแล้ว แต่กล้วยนี่ โอ้โห ทุกต้นเลยนะเนี่ย เพิ่นเอาไม้เอาเหล็กค้ำไว้เอา ชะอม ผักขา ทางหลังบ้านก็มี ผักขานี่โป่งนำบ่ทันเนี่ย <laughs> โป่งนำบ่ทันเลยแม่นบ่ผักขานี่ ป๊าด มะเขือ เห็นจังซี่กะดกอยู่เด้พี่น้อง คันเก็บน่ะ อีตู่ กะเพรา ลูกใหญ่ๆ บ้านเฮาปลูกอิหยังก็ได้กินดอก อากาศมันร้อนเนาะ พุ้นน่ะมะเขือนี่ เพิ่นมัดเป็นสายขึ้นเลยนะ สายฟาง มันเป็นมะเขือเครือยาวเนาะ เพิ่นพากันนั่ง อันนี้พักกัน